Get headshots with the Sideways Rifle เราจะต้องใช้ปืนไรเฟิลของ Sideways ทำ headshot นะคะจำนวนทั้งหมด สอง ครั้ง ปืน Sideways Rifle นะคะ เราหาได้จากการไปเปิดกล่องม่วง จะเป็นใน Sideways ปกติ หรือจะเป็น Sideways Anomaly ก็ได้ quest นี้เป็น quest ที่ทรายคิดว่ายากที่สุดในการทำ quest ชุดนี้ของ Cube Queen นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอาวุธเนี่ยก็หาลำบากอยู่แล้วนะคะ และจะต้องไปยิงหัวคน ซึ่งถ้าไม่เจอบอทเนี่ยก็โคตรยากเลย เพราะฉะนั้นก็ทุกคนจะต้องพยายามกันนิดนึงนะคะ อันนี้ quest นี้ทรายใช้เวลาอัดไปน่าจะเกือบชั่วโมงได้ เพราะว่าบางตาไม่เจออาวุธ บางตาเจออาวุธแต่ว่าไม่สามารถยิงหัวคนได้ บางตายิงเข้าแล้วแต่ไม่นับ แต่ที่อยากทำแบบนี้นะคะ โดยที่ไม่ไปชวนคนอื่นเล่นเนี่ย ก็เพราะว่าอยากจะให้ดูว่าคนเดียวมันก็สามารถทำได้จริงๆ บางคนที่ไม่มีเพื่อนก็มักจะบอกว่า เออ ทำไมแบบ quest มันทำยากจังอะไรแบบนี้นะคะ ก็เอาใจช่วยทุกคนนะคะ คือทรายเข้าใจว่าบางคนไม่ค่อยจะเล่นกับคนอื่นเท่าไหร่ แล้วก็เล่นไม่ค่อยเก่งด้วย มันก็ยากอะนะ พอได้อาวุธมาแล้วนะคะทรายก็ไปซุ่มค่ะ เพราะว่าคอยรอยิงคนที่เขาอาจจะแบบนั่งกินเกราะหรือว่าปั๊มเลือดแบบนี้ค่ะ มันจะยิงหัวง่ายนิดนึง แต่ถ้าเล่นๆอยู่แล้วก็เจอซอมบี้กระโดดออกมาจ้าเอ๋นะคะ เราไม่สามารถใช้ปืนนี้ยิงหัวได้นะ ไม่นับ เพราะว่ามันไม่ใช่คนแล้วค่ะ ทีนี้มันก็จะต้องมีบ้างแหละคนที่เราสามารถยิงหัวมันได้แค่สักทีนึงก็ยังดีนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้วิธีการยิงคนให้ล้มก่อน แล้วก็ค่อยเอาปืน Sideways Rifle อันเนี้ยไปยิงหัวซ้ำ คำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจนะคะ ในที่สุดก็เจอตี้บอทจนได้ค่ะ มันยิงกันโดยที่ไม่สนใจคนรอบข้างเลยนะคะ ก็อาศัยเคาะนะคะ อย่ายิงรัวพยายามเคาะเอา ทีนี้ตัวที่เล็งไปแล้วเนี่ยตายไปหนึ่ง แต่ก็ยังเหลือคนอื่นอยู่ แล้วปรากฏว่าทุกตัวก็หันมายิงซ้ายนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ไล่ยิงแบบเนี้ย อย่ายิงรัวนะคะ ให้ใช้วิธีการยิงทีละนัด เพราะว่าปืนนี้มันยิงยาก มันดีดประมาณนึงเลยค่ะ ขนาดตัวเนี้ยค่อยๆแบบคลานใส่ยังยิงไม่ค่อยโดนเลย อ่า แต่คราวนี้โดนก็เรียบร้อยค่ะ สองที่ประมาณนี้นะคะ